ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม คนที่ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,000 บาทครับ มาดูกันเลยว่าเป็นคุณหรือเปล่าที่ไม่ผ่าน 7 ข้อและก็จะไม่ได้เงิน 1,000 บาทครับ จะมีคนที่ได้เงิน 1,000 บาทแน่นอนในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 สำหรับผู้สูงอายุครับ ซึ่งคนที่ไม่ผ่านใน 7 ข้อนี้ก็ไม่ได้เงินดังนั้น ถ้าหากว่าคุณเช็คไปแล้วทั้ง 7 ข้อคุณผ่านหมด ก็เท่ากับคุณได้เงิน 1,000 บาทโอเคนะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ครับ คุณมีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีขึ้นไป คุณผ่านไหม หมายความว่าตอนนี้นะปัจจุบันคุณอายุเท่าไหร่ครับ คุณเป็นคนไทยไหม มีสัญชาติไทยบัตรประชาชนคุณเนี่ยขึ้นว่าสัญชาติไทยหรือเปล่า ถ้าบัตรประชาชนคุณครับเป็นการขึ้นว่าสัญชาติไทย แล้วคุณตอนนี้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แสดงว่าข้อนี้คุณรอดครับผ่านครับ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ผ่านครับ คุณไม่ใช่คนไทย คุณไม่ใช่คนที่อายุ 60 ปี คุณอาจจะอายุ 50 หรือ 58 อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้นะครับ จะต้อง 60 ปีขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะได้เงินนะ หากว่าอายุยังไม่ถึง 60 ปี ก็จะยังไม่ได้เงิน ดังนั้นถ้าไม่ผ่านข้อนี้ไม่ได้เงิน นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 การที่คุณมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอาจเป็นคำถามที่ว่าการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทำให้ไม่ได้เงินตรงนี้หรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะ ไม่ว่าจะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ มันคนละส่วนกันนะ อย่างบัตรสวัสดิการเนี่ยมันก็เขาตัวอย่างนะ บัตรสวัสดิการก็ไปทางนึง เบี้ยผู้สูงอายุก็ไปทางนึงนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าแบบมาซับซ้อนกันอย่างนี้ ทับซ้อนกันอย่างนี้หมายถึงว่าจะได้โครงการใดโครงการหนึ่งนะครับ นะก็คือแบบมาให้เลือกนะ อันนี้ทำให้เห็นภาพนะ แต่มันจะเป็นแบบนี้ก็คือได้ทั้งสองโครงการไปพร้อมกันได้เลย จะได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยกันทั้งสองโครงการเป็นไปได้ครับ แน่การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่มีผลทำให้ไม่ได้เงินในครั้งนี้ คุณจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถได้เงินตรงนี้ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไปหากคุณไม่แน่ใจว่าตัวคุณจะได้เงินหรือเปล่าสำหรับได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและได้เบี้ยผู้สูงอายุไหมบอกเลยว่าได้ทั้งคู่นะครับ นี่คือข้อที่2นะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจตรงนี้ครับไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินนะ เพราะว่าคุณจะเสียโอกาสที่ไม่ยอมไปลงทะเบียนนะเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณผ่านเงื่อนไขโครงการครับ แนะนำให้ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนั่นเองครับนี่คือตรงนี้ครับคือข้อที่2 ข้อที่3ครับได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าคุณไม่เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วลงทะเบียนเนี่ยต่อให้ไปลงทะเบียนแล้วคุณต้องไปเช็คด้วยว่าผลการลงทะเบียนผ่านหรือเปล่าถ้าหากว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วผลการลงทะเบียนคุณไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตรงนี้ก็จะส่งผลให้คุณไม่ได้เงินตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆคือคุณจะต้องผ่าน คุณสมบัติตรงนี้ก็คือไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยถ้าไม่แน่ใจครับว่าลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องลงทะเบียนที่ไหนลงทะเบียนอย่างไร ตรงนี้ไม่ต้อง งงและสงสัยตกใจกันไปนะครับ พิมพ์บอกกันมาเลยว่าต้องการวิธีลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุผมจะส่งวิธีการไปให้ในคลิปที่ผมจะส่งให้เนี่ยก็คือจะมีวิธีการหมดเลยไม่ว่าจะลงทะเบียนที่ไหนเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างต้องไปทำยังไงคุณจะเข้าใจหมด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยครับมันพลาดอย่างยิ่ง พลาดมากๆนะ พลาดแบบหนักๆเลยเพราะว่าการจะรับเงินต้องไปลงทะเบียนเท่านั้นครับหลายๆคนมีคนเข้าใจผิดกันเยอะครับว่าการที่คุณไม่ลงทะเบียนเนี่ยจะไม่ได้เงิน การไม่ลงทะเบียนจะได้เงิน ซึ่ง หลายๆคนเข้าใจแบบนี้อยู่ๆแบบ60ปุ๊บก็รัฐก็โอนให้ทันทีรัฐเขาจะโอนให้ได้ยังไงเมื่อเขาไม่มีข้อมูลของคุณดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนเพื่อแจ้งกับทางภาครัฐว่าคุณต้องการจะรับเงินตรงนี้นะโอเคอันนี้ชัดเจนนะครับซึ่งวิธีการลงทะเบียนผ่านผมมาได้โอเค ถ้าเกิดว่าข้อนี้เนี่ยคุณไม่ผ่านก็คือไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงินโอเคนะครับข้อ3แต่ถ้าผ่านก็ได้เงิน ข้อ4ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนนี้มาก่อนในกรณีที่คุณเคยได้รับในเดือนก่อนนี้มาก่อนคุณไม่ต้องตกใจไปนะครับคุณสามารถได้ต่อเนื่องอีกในเดือนสิงหาคมได้ หรือแม้กระทั่งว่าคุณลงทะเบียนตั้งแต่อายุ59ปีแล้วเดือนนี้เนี่ยคุณเพิ่ง60ปีนะครับในสิงหาก่อนที่วันโอนเงินเนี่ยคุณก็จะได้เงินในเดือนแรก ในเดือนสิงหาอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับจะได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้าคุณไม่ผ่านไม่เคยรับเงินจากกรณีนี้แล้วไม่ได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้คือไม่ได้เกิดช่วงสิงหาก่อนที่ได้เงินเนี่ยก็จะไม่ได้เงินโอเคนะครับไม่ผ่านไม่ได้เงินข้อ4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุคุณจำได้หรือเปล่าคุณให้บัญชีไหนไว้กับทางภาครัฐบัญชีนั้นเนี่ยต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับและ มีเงินหมุนเวียนตลอดทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้เพราะว่าถ้าหากว่าบัญชีคุณมีการปิดใช้งานไปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็นส่งผลให้คุณ ต้อง ไปเปิดใช้งานใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยให้เช็คให้ดีครับอย่าไปเผลอปิดบัญชีธนาคารของคุณนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปเผลอปิดปุ๊บ มันจะเกิดผลพ่วงนะครับทำให้คุณ ไม่สามารถได้รับเงินได้ดังนั้นการจะได้รับเงินในกรณีตรงนี้ คือคุณจะต้องคงบัญชีให้เปิดใช้งานในปัจจุบันไว้นั่นเองนะครับ นะโอเคอันนี้เนี่ยต้องฝากกับทุกท่านเอาไว้ด้วยครับ นะว่าไปเช็คบัญชีที่เปิดใช้งาน ในปัจจุบันเพื่อพร้อมรับเงิน ด้วยนั่นเองครับ นี่คือข้อที่5บัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐ ตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันและมีเงินหมุนเวียนตลอดทำให้เงินสามารถเข้าได้ นะ ข้อที่5ครับ ต่อไปข้อที่ 6 ถ้าไม่ผ่านข้อนี้บัญชีไม่เปิดก็จะไม่ได้เงินนะข้อที่ 6 ครับมีอายุ 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับหากคุณอายุยังไม่ถึง 90 ปีคุณจะไม่ได้ 1,000 บาทเพราะว่า 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทจำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้ก็หมายความว่าอายุคุณยังไม่ถึง 90 ก็จะยังไม่ได้ 1,000 บาทนะอันนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนกันอย่างเข้าใจคือแบบนี้นะครับข้อที่ 6 โดยตัวอย่างการได้เงินนะครับสำหรับเรท ก็คือ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 ใช่ไหม60 มาปุ๊บเนี่ยได้ 600 60 69 นะครับ 70 79 700 80 89 800 มี 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทนั้นคนจะได้ 1,000 บาทต้องอายุ 90 ปีขึ้นไป 90 91 92 ไปถึง 100 กว่าปีนะครับซึ่ง ก็เข้าใจได้นะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะได้แต่ก็มีคนที่ได้มีคนที่อายุถึง 90 นั่นเองครับ โอเค อันนี้คือข้อที่ 6 นะ นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ผ่านข้อนี้ไม่ใช่ 90 ปีก็จะไม่ได้เงิน นะครับโอเคต่อไปข้อที่ 7 ข้อนี้สำคัญมากผู้ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับหากมีการเสียชีวิตไปก็คือไม่ผ่านข้อนี้แล้ว ก็ถือว่าการเสียชีวิตก็จะมอบเงิน นั้นให้กับ คนต่อไปที่เพิ่งจะเริ่มได้สิทธิ์นะครับ แต่ในกรณีเนี่ยกรณีผู้มีสิทธิ์ที่เสียชีวิตในก่อนที่จะถึงวันโอนเงินนะครับช่วงสิงหานะก็สามารถได้เงินในเดือนสิงหาเป็นเดือนสุดท้ายได้ ตรงนี้รัฐก็เขาให้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับถ้าเสียชีวิตที่อายุ111ปีสมมุตินะก็จะได้รับ 1,000 บาทในเดือนสิงหาวันที่8สิงหานี้ครับ ก็ถ้าหากว่าไม่ผ่านข้อนี้ไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงินถ้าผ่านข้อนี้ยังมีชีวิตอยู่แข็งแรงอยู่ก็ได้เงินแน่นอนข้อที่7นั้นครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่าน7ข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณผ่านหมดเลยนะครับ ก็รับไปเลยครับในวันศุกร์ที่8สิงหาคม2568เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าในบัญชีที่คุณให้ไว้ในทางภาครัฐตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้เงินจะทำการโอนให้คุณเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้นเมื่อเงินเข้าแล้วสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ดังใจคุณจะซื้ออะไรก็ได้เอาที่คุณสะดวกเลยจะเอาไปให้ใครก็ได้จะทำอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มคนนะครับมีอยู่4กลุ่มคนที่จะโดนยกเลิก สิทธิ์ ของเบี้ยผู้สูงอายุด้วยถ้าคุณอยากรู้พิมพ์บอกว่าอยากรู้ได้นะหรือว่าดูหลังวิดีโอนี้เลยผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้นะครับแล้วก็มีสวัสดิการที่ผู้สูงอายุได้นะครับ10กว่าข้อเลยนะหลังวิดีโอนี้ไปดูได้เช่นเดียวกันโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม